ฮาตะโนะได้เวลาไปโรงเรียนแล้วนะ เดี๋ยวไปสายนะ
ครับครับ ขออีก5 นาทีนะแม่
5 minutes later.
นายสายแล้วนะฮาตาโนะ รีบเลย รีบเลย
เครื่องแบบอย่างเท่อะพร้อมหรือยังฮาตาโนะ
พร้อมแล้ว
ตั้งใจเรียนนะ
มีแมวติดอยู่บนต้นไม้เนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันช่วยนายลงมาเอง เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> เหมือนแมวตัวนั้นจะชอบนายนะ นายนี่จิตใจดีจริง ๆ นะ ดูเหมือนนายจะมาถึงแล้วนะ
โห
นี่นาย หาห้องเรียนของตัวเองไม่เจองั้นเหรอ
อ่า ใช่
ดูเหมือนนายจะมีเพื่อนคนแรกแล้วสินะ
ว่าแต่ นายชื่ออะไรเหรอ เราชื่อ อากิยะ ฮาตาโนะ
เออ ก็ดูคึกคักดีนะ
ดูเหมือนวิชาแรกของวันจะเริ่มขึ้นแล้วสินะ
เรามาเริ่มวิชาแรกกันดีกว่า